หลายๆคนครับผู้ชม ถ้าเป็นครอบครัวช่องส่องผีเนี่ยเราคุยกันเรื่องของพญานาคเยอะมากที่ไปพีคที่สุดคือที่เชียงราย พญาวิรูปักษ์นาคราชที่แบบโอ้โหเหรียญกอก้อนนี่เต็มแล้ว ถ้าเกิดไปคนอื่นอีกท่านอาจจะน้อยใจแล้วทำไมมีฉันไม่พออะไรเงี้ยดูท่านมีบารมีเยอะรวมถึงดาราศิลปินนักแสดงเวลาไปขอพรไป หาพ่อปู่ศรีสุโธก็มักจะได้โชคได้ลาภ
อือฮึ ค่ะ
มักจะได้ชื่อเสียงมีเงินมีทอง ทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากจะเป็นพญานาคในลูกศิษย์เรนมีบ้างไหมครับว่ามาหามาดู ส่องกรรมกับเรนนี่แล้วแบบอาจารย์เรนขาหนูอยากเป็นพญานาคทำไงคะมีไหม
100 คนนี้80เลยพี่
หนู
เหรอ
จริง
เพราะว่าเราบูชาพญานาคมันคนเลยคิดว่าการที่เราบูชาพญานาคเราชาติหน้าเราก็เป็นพญานาคก็น่าจะดี
คือจริงๆแล้วอะทุกคนหลายๆคนนะประมาณ100 คนเนี่ย80-90เนี่ย ล้วนเคยเกิดเป็นพญานาค
เอาเหรอ
ล้วนเคยเกิดเป็นพญานาคีพญานาคาหรืองู หรือเป็นนาคทั่วไปก็มีเพราะคนเราเกิดมาเนี่ยบางคน300กว่าชาติ
โอ้
บางคน500กว่าชาติบางคนเป็นพันชาติดังนั้นพันชาติก็คือพันกายสังขาร ดังนั้นไม่แปลกที่เราจะเคยเป็นแต่ประเด็นคือเราจำเป็นหรือไม่ว่าเราต้องกลับไปเป็นอีกเพราะพญานาคทุกท่านล้วนบำเพ็ญตนและอธิษฐานขอบังเกิดเป็นมนุษย์
อ้าว
อันนี้เดี๋ยวก็เคลียร์นะครับก่อนอื่นมีคำถามสงสัยว่าพันชาติเรนนี่ถ้าเราวัดกันตาม ถ้าเราคิดกันแบบนักวิทยาศาสตร์โลกมนุษย์เรามันกี่ปีเองแล้วมีมนุษย์มันกี่หมื่นปีเองแล้วทำไมพันชาติเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ย
เป็นไปได้ค่ะเพราะบางคนเนี่ยเกิดได้อายุ 14-15 ก็ตายตายปุ๊บเกิดใหม่ บางคน 3-4 ขวบตายแล้วตายแล้วเกิดใหม่
ก่อนอื่นทำไมพญานาคทุกภพทุกชาติ ถึง อยากเกิดมาเป็นมนุษย์ครับ
เพราะมนุษย์เนี่ยสามารถสร้างบารมีได้มนุษย์สามารถทำบุญได้และมนุษย์สามารถบวชได้มนุษย์สามารถทำอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์และเป็นบารมี
ไม่ชอบอ่ะ
มนุษย์สามารถปรับภพภูมิเวลาตายแล้วสามารถเป็นเทวดาเป็นพระพรหมพระอินทร์ได้มนุษย์สามารถเป็นอะไรก็ได้หมดเลยนะคะแต่ว่าพญานาคเป็นไม่ได้ พญานาคเป็นเทวะครึ่งเดรัจฉานยังอยู่ในสภาวะของเป็นเดรัจฉานอยู่กระดูกสันหลังของท่านยังขวางโลกอยู่ถือว่าท่านยังไม่ได้เป็นสัตว์ประเสริฐอย่างเช่นพวกเรา
อืม
ดังนั้นพญานาคทั้งหลายที่จะมีการบำเพ็ญเพียรหรืองูที่จะมีฤดูกาลของการบำเพ็ญศีล งูเหล่านี้จะมีบำเพ็ญศีลช่วงประมาณช่วงหน้าหนาวจะอดอาหารไม่ทานอาหารเลย
เขาจำศีลเนาะ
นะคะ งูจำศีลนั่นแหละค่ะที่เราเคยได้ยินสิ่งเหล่านี้ก็คือ งูเคยเป็นพญานาคพญานาคเคยเป็นงูถ้าพญานาคทำผิดกฎก็จะต้องตกมาเกิดเป็นงู นะคะแต่ถ้าพญานาคบำเพ็ญบารมีได้แล้วถ้าบำเพ็ญบารมีสูงสุดแล้วก็ละสังขารสามารถขึ้นไปจุติบนสวงสวรรค์เป็นเทวดาได้เลยแต่ส่วนใหญ่แล้วจะต้องมาเป็นมนุษย์ก่อนถึงจะไปเป็นเทวดา ค่ะ
ที่เรนนี่พูดก็คือพญานาคเนี่ยเขามีกระดูกสันหลังขนานกับโลกนะ ใช่ว่าขนานกับโลก
อืม
เพราะว่า คือสัตว์เดรัจฉานเนี่ยส่วนใหญ่จะมีกระดูกสันหลังขนานกับโลกนอกจาก
ค่ะ
มนุษย์เราตั้งตรงแล้วตั้งฉากกับโลกอะ
อืม
ทีนี้ถามเรนนี่ก่อนเป็นไปได้ไหมที่คนอยากเป็นพญานาคเพราะว่าพญานาคมีฤทธิ์ สามารถแบบโอ้โห
มีอิทธิฤทธิ์สามารถโอ้หลายเรื่องอ่ะ
กลางคืนตื่นเช้ามามีรอยพญานาค
อืม
ให้โชคให้ลาภได้ดลบันดาลให้คนเป็นนั่นเป็นนี่ได้
จริงๆแล้วพญานาคเนี่ยท่านอยู่ในภพภูมิที่ใกล้ตัวมนุษย์มากนะคะ แล้วก็มีเทวะหลายๆท่านที่สามารถดลบันดาลเช่นกับพญานาคได้อีกมากมาย แต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่เรื่องสมมุติขึ้นมาซึ่งทางหลุดพ้นเนี่ยบรรลุกว่าทางหลุดพ้นเนี่ย
อืม
คือแบบยากกว่า ดังนั้นพญานาคหลายๆท่านที่บำเพ็ญเพียรบารมี หลายกับหลายกันแล้วมีความตั้งใจที่อยากจะมาบรรลุมีความตั้งใจที่อยากมาเกิดการเป็นมนุษย์เพื่อบรรลุนิพพานอย่างที่หวังเพราะพญานาคเนี่ยไม่สามารถเข้าอุโบสถไม่สามารถบวชได้เหมือนพวกเรา เรนเป็นคนหนึ่งที่นับถือพญานาคนับถือพ่อปู่ศรีสุโธ นับถือพ่อปู่ศรีสัตนคบุตรหรือศรีสัตนคราช พ่อปู่พญาศรีมุกดานะคะพ่อปู่วิรูปักษ์พ่อปู่มุจลินอย่างพานหน้าปกที่เราได้จากพี่ถวันก็เป็นพ่อปู่มุจลิน
อืม
นะคะแล้วก็พ่อปู่อนันตนาคราชคือเรนนับถือพญานาคทุกๆพระองค์เพราะว่า ถือว่าเป็นปีเกิดของเรนด้วยอะค่ะ
อ๋อ
ดังนั้นเรนก็คือจะบอกว่าถามว่าที่บ้านเรนก็มีพญานาค แต่สิ่งที่ลึกล้ำกว่านั้นคือเรนไม่ได้ต้องการอยากเกิดเป็นพญานาคแต่เรนต้องการบรรลุนิพพานหรือบรรลุธรรมะ ขั้นสูงสุดหรือจบสิ้นการเกิดวัฏสงสาร
ครับ
นี่คือทางสูงสุดของชาวพุทธทุกท่าน ดังนั้นวันนี้ที่เรามีข้อความมาในวันนี้ คือ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นสายพญานาคท่านแค่อยากจะบอกให้มนุษย์ทุกคนจงรู้ไว้เถิดว่า ท่านไม่อยากให้ทุกคนเกิดเป็นพญานาคแล้วมันทุกข์ แต่ท่านบอกว่ามนุษย์ทุกท่าน คือท่านกล่าวมาว่า ลูกหลานมนุษย์ทุกท่านเอ๋ยเจ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ดีแล้วแท้เป็นมนุษย์ผู้เป็นประเสริฐมีศีลมีธรรมสามารถสร้างทานศีลภาวนาและบารมีนั้นได้ เจ้าจงอย่ามาบังเกิดเป็นตัวอย่างตัวข้าพระเจ้าเลยเพราะข้าพระเจ้านั้นทุกข์เหลือเกินการเกิดเป็นนาคอาจจะมีอายุยืนยาวมากกว่ามนุษย์หลายเท่าแต่การที่ต้องมานั่งทุกข์ รักโลภโกรธหลงก็ยังต้องวนเวียนอยู่แบบเนี้ยจนกว่าจะหมดเวลาของตัวเองซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่
อืม
ดังนั้นพญานาคต้องมีการบำเพ็ญเพียรบารมี จนกว่าจะถึงเวลาของตัวเองแล้วละซึ่งสังขารและไปจุติเกิดใหม่ ในการเป็นมนุษย์ เนี่ยค่ะประมาณนี้
อืม
ดังนั้นพี่อยากเป็นพญานาคหรืออยากเป็นมนุษย์ล่ะคะ
งั้น การที่เรามีฤทธิ์ ถ้าที่ฟังคือการที่เรามีฤทธิ์ครับคุณผู้ชมไม่ได้หมายความว่าเราจะหลุดพ้น
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แสดงว่าเหนือกว่าความสูงการมีฤทธิ์มีอำนาจก็คือการหลุดพ้นออกจากวงจร
ถูกต้องค่ะ วัฏฏะสงสาร
แม้กระทั่งไป ที่พญานาคเนี่ยที่เรนนี่เห็นเวลาตาที่เรนนี่เห็นนะครับ เวลาเราไปทำบุญหรืออะไรต่างๆท่านเข้าโบสถ์ไม่ได้เลย
ท่านเข้าอุโบสถไม่ได้ดังนั้นก็เลยมีพญานาคที่เราจะเห็นว่ามีพญานาคอยู่ทางขึ้นของอุโบสถทั้งหลายทั้งปวง
โหล อ๋อเวลาทางขึ้นที่เป็นรูปพญานาคอะนะ
ใช่เพราะว่าท่านไม่สามารถเข้าอุโบสถได้
แล้วอย่างพระที่นาคปก
เพราะถ้าท่าน พระนาคปกได้แต่ว่าถ้าท่านเข้าไปในอุโบสถปุ๊บกายทิพย์ที่ท่านแปลงกายเป็นมนุษย์แล้ว
ก็จะกลายเป็นนาค
นะคะ หรือว่าเป็นเราจะเรียกว่าชลินใช่ไหมคะเดี๋ยวนะ
ไม่รู้ครับ
มานพหนุ่ม
อ่า
ท่านแปลงกายเป็นมนุษย์หนุ่มแล้วหรือว่าแปลงกายเป็นมนุษย์แล้วท่านจะกลายร่างเป็นพญานาคทันที ซึ่งเวลาเข้าอุโบสถเนี่ยอะไรที่ไม่ดีจะหลุดออกไปข้างนอกหมดเลย
อ๋อจะจำแรงไม่ได้ อืม โอ
ที่อ้ย่างที่เรนเคยแนะนำว่าเวลาเราไปนั่งสมาธิในอุโบสถขอขมากรรมในอุโบสถหรือแม้กระทั่งเราไปปลุกเสกพระเครื่องในอุโบสถเราไปทำอะไรในสิ่งที่ดีในอุโบสถตรงนี้เพราะอุโบสถทุกที่มีความขลังมีพุทธะมีพุทธคุณ อะไรที่ไม่ดีสิ่งชั่วร้ายจะอยู่ข้างนอกหมดเลยค่ะ
อือฮึอือฮึ
ถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดอุโบสถที่สร้างด้วยเงินที่ไม่ดีหรือ คนที่ปกครองไม่ดีอย่างเงี้ยจะศักดิ์สิทธิ์ไหม
คืออยู่ที่ผู้ปฏิบัติเหมือนกันค่ะถ้าหากสิ่งเหล่านี้เจตนาไม่ดีเลยแล้วมีหลายๆที่นะคะที่อุโบสถเกิดจากเงินไม่ดีเกิดจากเจตนาของผู้สร้างไม่ดีแต่ผู้ที่เป็นเจ้าบ้านนะคะกลับทำให้เกิดความดีก็สามารถล้างบาปตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ก็มีหลายอุโบสถที่ต้องล่มสลายหรือพังลงไปจากแผ่นดินไหวหรือจะเกิดจากการทรุดตัวหรือเกิดจากเรื่องของ ภัยธรรมชาติเพราะสิ่งเหล่านั้นคือเป็นสิ่งที่เทวดาหรือ องค์มหาเทพหรือท่าน พระพรหมท่านไม่ต้องการให้มีคงอยู่ไว้
อืม
ค่ะ
แล้วเวลาเรนนี่เห็นท่านพญานาคที่อยู่หน้าอุโบสถต่างๆหน้าตาท่านเป็นไงความรู้สึกท่าน
ท่านเป็นงูที่เป็นงูเหมือนงูเห่าอะค่ะแต่ท่านมีหงอน
เวลาเข้าไม่ได้ท่านรู้สึกยังไง
ท่านก็แค่ได้อนุโมทนาบุญจากกับพวกเราข้างนอกค่ะ
อืม
โอ้โหร
ท่านก็ยืนพนมมือแบบนี้ค่ะ
โอ้ท่านที่อยากจะเข้าเนาะ
หลายๆครั้งไปที่เรนนี่เห็นเวลามีงานบวช แล้วท่านก็ยืนอยู่ข้างนอก งานทอดพระป่าทอดกฐินเรนก็เห็นท่านยืนอยู่ข้างนอก แหละแต่ว่าพวกเราก็ออกมากรวดน้ำให้ท่านได้นี่คะ
นี่การทำบุญให้กับพญานาค เราถึงมีความเชื่อตามศาสนาพุทธว่าเวลาเราบวชนาคก่อนใช่ไหมพี่แล้วก็เข้าไปแต่งชุดขาวแล้วก็เข้าอุโบสถ
อืม อืม
นะถึงจะเป็นพระที่มีคำถามถามว่ามนุษย์โสสิเป็นมนุษย์
ครับ มนุษย์โสสิ
เป็นมนุษย์หรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อ๋อถ้าเกิดไม่ใช่มนุษย์ก็บวชไม่ได้
ถ้านัตถิพันเตก็จบ
ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้น การเรียนนี่ยืนยันว่าเป็นมนุษย์นั้นดีกว่า
ค่ะเป็นมนุษย์นั้นดีกว่านะมากเลยค่ะเพราะมนุษย์สามารถเป็นผู้สร้าง มนุษย์สามารถสร้างบารมีสามารถบรรลุธรรมได้ มนุษย์สามารถสร้างอะไรได้หลายๆอย่างนะคะและมนุษย์เนี่ยสามารถทำลายอะไรได้ในเวลาเดียวกันดังนั้นจงเป็นมนุษย์ที่ดีเถิดค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเรามีความเชื่อว่าชาติหน้าเราสามารถเลือกเกิดได้เราสามารถทำปัจจุบันนี้ให้เกิดชาติหน้าได้เพราะฉะนั้น มีไหมที่คนเกิดเป็นพญานาค
มีหลายๆคนที่มีแรงจิตอธิษฐานว่า เราขอกลับไปเกิดเป็นพญานาคก็มีค่ะกระทั่งที่คุณทำบุญมาเยอะแต่ว่าคุณขอ
หรอ
ลบบุญของคุณไปเป็นพญานาคคุณก็ต้องไป สร้างบารมีใหม่แต่บุญคุณก็กลับเก็บเอาไว้ไงแต่คุณต้องไปสร้างบารมีใหม่เพื่อการเป็นพญานาคก็มีหลายท่าน
คนที่อธิษฐานจิตแบบทำบุญมาเยอะคือเขาสามารถ ทำจิตให้เลือกเกิดได้แต่เขาอธิษฐานจิตไปเป็นพญานาคถ้าว่าเขาตกจะถึง100แล้วแต่เขา99เขาถอยลงมา
ใช่ค่ะจำได้ไหมคะที่ว่าเรนเคยแนะนำว่าเวลาเราทำบุญเนี่ยแล้วเรากรวดน้ำให้กับพระแม่ธรณีเราก็จะสะสมเสบียงบุญหรือว่าเลเวลของเราได้ว่า สะสมเสบียงบุญคะแนนตรงนี้นะว่าถ้าเราตายไปปุ๊บคะแนนเรามีเท่านี้ เราอยากจะไปเกิดเป็นอะไรหรืออยู่ในภพภูมิชั้นไหนก็ต้องแลกแต้มเอา อย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขามีแต้ม100แล้วการเกิดเป็นพญานาคแต้มแค่20เขาก็
อืม
โอ้
เก็บ80แล้วก็ลงมาเป็นพญานาคเหมือนเดิม
เหมือนเราสะสมแต้มสแตมตามห้างสรรพสินค้าที่เราสามารถเลือกรางวัลใหญ่ได้แต่เราไปเลือกรางวัลเล็ก
คล้ายๆแบบนั้น ถูกต้องค่ะ แต่บุญนั้นก็ยังมีอยู่ไงคะ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้มาถึงแล้วครับว่าชาติหน้าบุคคลท่านไหนทำบุญอะไรทำอะไรไว้ถึงได้เกิดเป็นพญานาคที่ไม่ได้แค่อธิษฐานจิตนะคุณ เป็นมนุษย์ชาตินี้ชาติหน้าคุณเกิดเป็นพญานาคแน่นอนจากการที่คุณจะต้อง
ทำผิดศีลข้อ3ค่ะ
เฮ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์
แต่ว่าไม่ใช่ 100% นะคะไม่ได้เป็น 100% จำนวนเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้อยู่ที่ประมาณ 40-60% ค่ะ เพราะว่า
ก็เยอะอยู่นะ
พญานาคส่วนใหญ่ท่านจะไม่สมหวังกับเรื่องความรักและหลายๆคนเนี่ยก็คือเหมือนชอบทำผิดศีลข้อที่3ค่ะ
บ
ส่วนใหูญ่แล้วที่เรนนี่เห็นที่ส่วนใหญ่ต้องไปเกิดเป็นงูเป็นพญานาคก็จะต้องเป็นจำพวกเนี้ยค่ะ
พญานาคท่านก็เลยมักจะมี ภรรยาหลายคน
หลายๆคนเป็นร้อยเป็นพันเลยค่ะ
โอ้ โหแล้วงี้คนถ้าพี่คิดสมมติว่าคือเอาคิดเอาแบบโกงอ่ะถ้างั้นผิดศีลข้อสามก็ไม่ต้องแก้เดี๋ยวก็เกิดเป็นพญานาคก็มีฤทธิ์ก็ดีแล้วนี่
ไม่สิคะเพราะพญานาคมีหลายระดับนะคะพญานาคมี1เศียร3เศียร5 7 5เศียร7เศียร9เศียร นะคะคนที่ผิดศีลที่ทำศีลไม่บริสุทธิ์ไม่ครบ5ข้อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่จะต้องไปเกิดเป็นพญานาคที่ต้องขอค้านค่ะไม่ใช่พญานาคแต่คุณจะไปเกิดเป็นนาคนาคคือแค่เศียรเดียวเศียรเดียวก็คือเหมือนสูงกว่างูนิดเดียวอะค่ะ
อ๋อ อืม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 
ดังนั้นฤทธิ์ที่คุณจะโดนบันดาลได้ไม่มากนะคะพญานาคเศียรเดียวถ้าไม่บำเพ็ญเพียรบารมีจริงๆก็จะไม่สามารถเหยียบขึ้นมาบนพื้นมนุษย์ได้ นะคะ อย่างพ่อปู่ศรีสุโธเนี่ย พ่อปู่นาคาธิบดีศรีสุโธนคราชท่านจะเป็นพญานาคเสียนเดียว
อืม
แต่ท่านบำเพ็ญเพียรบารมีตบะบารมี มีคนกราบไหว้มากกว่า 3-5 คนขึ้นไป ท่านก็เลยมีบารมีมาก สามารถเปลี่ยนภพภูมิเป็น 7 เสียนถึง 9 เสียนได้ค่ะ
อ๋อ
ก็คือคนที่ทำผิดศีลในชาตินี้อาจจะ5ข้อผิดข้อ 3พร่องใช่ไหมแต่ไม่ใช่ผิดตลอดผิดบ่อยๆซ้ำๆ
ค่ะ ค่ะ
ผิดอาจจะครั้งสองครั้งในชีวิตก็คุณมีโอกาสเป็นนาคไม่ใช่พญานาค
ใช่ค่ะ เป็นนาค
เรนนี่บอกว่าชาตินี้เป็นมนุษย์ชาติหน้าขอให้เกิดเป็นมนุษย์ดีแล้วเพราะว่ามีโอกาสหลุดพ้นจากวัฏสงสารได้
ค่ะ
อย่าคิดเลยว่าจะเป็นพญานาคเพราะว่าคิดว่ามีฤทธิ์สู้เราสวดมนต์
ใช่ค่ะ
เราทำบุญ
ใช่ค่ะ
พญานาคมาอนุโมทนาทำให้เราส่งผลบุญนี้ให้เราชีวิตเราดีดีกว่า
แล้วท่านก็จะคอยคุ้มครองปกป้องคุ้มครองตัวเราด้วยค่ะ
เอาอย่างนั้นดีกว่า
จะมีบทถ้านับถือพญานาคจริงๆ และศรัทธาในพระองค์ หรือว่าศรัทธาในตัวของในองค์ของพญานาคจริงๆ จะมีบทสวดมนต์หนึ่งอะค่ะที่เป็นบทสวดบูชาของพญานาค ก็ขอให้จงสวดบทนั้นนะคะ
ครับ
เป็นบทวิรูปักเข ซึ่งเป็นบทนะเมตตาเมตตังบทเมตตาใหญ่ของหลวงพ่อจรัญนะคะ
โอ
อืม
้
แต่ว่าจะยาวหน่อยแค่นั้นเอง
ครับก็สวดได้
สวดได้ค่ะ แล้วก็หรือว่าจะสวดเป็นแบบกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ อย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่เป็นลูกหลานพ่อปู่ศรีสุโธ
อืม
นะคะ ถ้าหากเป็นท่านอื่นๆก็จะเป็นคาถาบทนี้แล้วก็เปลี่ยนจากนาคาธิบดีเป็นมุจลิน ศรีสัตนคราช พญาศรีมุกดา หรือเพชรพักนคราชก็ได้แล้วแต่ได้เลย
อืม
สวดง่ายๆไม่ยาก